วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะมาค่ะถึงชาวลัคนาราศีกันย์แล้วนะคะหรือคนที่เกิดราศีกันย์จะเกิดอะไรขึ้นสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์เมื่อดาวเกตย้ายเข้าสู่นะคะราศีกรกฎและเข้าสู่ภพลาภะลาภะก็คือโชคลาภการงานนั่นเองนะคะตอนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์ลาภะนะคะความลับความรักโชคลาภนะคะอะไรก็ไม่อยากได้แล้วเรื่องความรักคุณก็ไม่สนแล้วอยากยืนหนึ่งอยากเป็นผู้ยืนหนึ่งในเรื่องโชคลาภคุณได้โชคลาภแน่นอนค่ะนะคะถ้าบุญบารมีคุณมีคุณจะได้โชคลาภแบบฟุกๆได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันนั่นเองนะคะที่สำคัญนะคะ วิชานะคะวิธีที่จะทำให้คุณมีโชคลาภแบบฟุกๆเพราะบุญบารมีลาภะลาภะคือโชคลาภการเดินทางจะให้คุณมีโชคมีลาภนั่นเองนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะดาวเกตเป็นดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมโยงกับนะคะพูดผีวิญญาณนะคะ เขาเรียกว่า เป็นดวงดาวแห่งด้านการศักดิ์สิทธิ์เป็นดวงดาวแห่งการเวทมนต์คุณต้องมูเตลูเท่านั้นคุณถึงจะมีโชคเสริมดวงด้วยการท่องคาถาพาหุงมหาการและขอพรนะคะขอพรเทวดาทุกๆวันเทวดาอะไรคะแม่หมอเทวดาประจำวันเกิดเทวดาเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนั่นแหละค่ะแล้วคุณจะได้โชคแบบฟุกๆแบบที่ไม่คาดฝันรวยแล้วรวยกว่าเดิมนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะคะนับจากนี้ชาวกันย์รวยแล้วรวยอีกรวยแล้วยิ่งรวยอีกนั่นเองนะคะแล้วอย่าลืมสวดคาถานะคะพาหุงมหากาฬนะคะแล้วคุณจะมีโชคอุ๊ยทุกคน ขอโทษนะแล้วคุณจะมีโชคตลอดนะคะทั้ง58วันนี้2เดือนนี้นั่นเองนะคะชาวกันย์นะคะนี่แหละค่ะนะคะความรัก no สน no care ค่ะตอนนี้ภาวนาขอให้มีโชคอย่างเดียวใช่ไหมคะ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้นกับคนลัคนาราศีกันย์คะหรือชาวราศีกันย์นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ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  พอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะพอแล้วจ้ะเรื่องความรัก no สน no care นะคะฉันไม่สนแล้วความรักฉันไม่สนอะไรเท่านั้นฉันสนโชคลาภจริงไหมคะ เมื่อคุณใฝ่ฝันนะคะ คิดถึงแต่เรื่องโชคลาภ โชคลาภก็จะเข้ามาหาคุณ ดาวเกตส่งเสริมและสนับสนุนให้คุณได้เจอโชคลาภ อะไรที่มันไม่ดีต่อใจ ให้คุณไม่ต้องไปใส่ใจ วิ่งหนีมันออกมาค่ะ เหมือนคุณวิ่งหนีค้างคาวเนี่ยค่ะ นี่คือ9ดาบนะคะ 9ดาบแล้วไง ฉันไม่สนแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝัน สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ได้ มันจะได้มานั่นเองนะคะ สิ่งที่คุณโหยหาถูกรางวัลที่1นะคะ คุณโหยหารางวัลที่1 คุณก็จะได้มากกว่ารางวัลที่1 อาจจะโดนแจ็คพอตแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่ามันขึ้น1เหรียญนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์รวยแล้วรวยกว่าเดิมนะคะ เทวดามาเปย์ให้คุณนั่นเองนะคะ เทวดาบ้าน เทวดาประจำตัวคุณนั่นเองนะคะ มาต่อค่ะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์คะ นับจากนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจับเงินได้เงิน จับทองได้ทอง นะคะ สิ่งที่คุณไม่คาดหวัง มันจะมาหาคุณอย่างง่ายดาย นี่คือ2นะคะ 2ไม้เท้าโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายธุรกิจใหม่ๆนะคะ สิ่งที่คุณไม่คิดว่าอันนี้มันจะเป็นธุรกิจใหม่สำหรับคุณได้ไหม มันจะเป็นธุรกิจใหม่ๆสำหรับคุณได้โลกใบใหม่นะคะ ของคุณเกิดแล้วนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เทวดามาให้โชค คาถาเวทมนต์มาให้โชคนั่นเอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะนะคะ เราเปิดเรายังไม่รู้เลยว่าอะไรแป๊บนึงนะคะ ทุกคน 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 ขอบคุณค่ะ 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 คุณมีคาถาเวทมนต์อยู่ในตัว นี่คือ The Magician นั่นเองนะคะ The Magician นะคะ ไพ่นี้เราไม่ค่อยเอามาออกมาเปิดมากนักนะคะทุกคน สำหรับนี้เราไม่ค่อยได้เอามาเปิดนะคะ นี่คือ The Magician นะคะ คุณมีพลังอำนาจมหาศาล คุณมีคาถาเวทมนต์ที่ดี บางทีคนที่เข้ามาดู คลิปนี้คุณอาจจะมีคาถาเวทมนต์บทสวดมนต์ที่ดีๆ กว่าที่แม่หมอให้ด้วยซ้ำนั่นเองนะคะสำหรับคนบางคนนะ ถ้าคุณถนัดบทสวดไหนที่คุณสวดแล้วอ่ะ มันทำให้คุณมีความสุขอ่ะ คุณสวดบทนั้นได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพาหุงมหากาพย์ก็ได้นั่นเองนะคะ เราคิดว่าบางคนที่เกิดลัคนาราศีกัน หรือราศีกันอาจจะมีบทสวดมนต์ที่ดีๆ ที่เจ๋งๆ มากกว่าที่แม่หมอให้ก็ได้นั่นเองนะคะ เพราะขึ้น The Magician นั่นเอง บทสวดมนต์จะนำพาให้คุณ ได้มีโชคลาภ ได้สิ่งเกิดเรื่องไม่คาดฝัน เกิดเรื่องมหัศจรรย์ เกิดขึ้นกับคุณชาวลัคนาราศีกันหรือราศีกันนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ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 แล้วนี่อะไรคะนะคะคุณโนสนความรักแต่รักก็จะมาหาค่ะจะมีผู้ชายรูปงามผู้หญิงรูปงามอายุ25ปีขึ้นไปมามอบโอกาสดีมายื่นความรักให้กับคุณถ้าใครมีครอบครัวที่ดีอยู่แล้วลูกคุณอาจจะมอบรางวัลใจให้กับคุณหมายถึงว่าลูกคุณอาจจะมาบอกข่าวดีเกี่ยวกับคุณเกี่ยวกับลูกคุณก็ได้อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นหรือว่าบริวารคุณจะมามอบส่งข่าวดีให้กับคุณได้รับรู้ข่าวดีในเรื่องความสุขกายส่วนความสุขกายความสุขใจนั่นเองนะคะต่อค่ะทุกคนโอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ นะคะคุณมี พลังอำนาจมหาศาลคุณมีคาถาเวทมนต์ต่อไปนี้สิ่งไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณธุรกิจใหม่ๆที่คุณลงมือทำแล้วล่ะค่ะนะคะมันจะเป็นธุรกิจที่ยั่งยืนเป็นธุรกิจที่เหมือนดั่งรากแก้วในธุรกิจของคุณนั่นเองนะคะรากแก้วในธุรกิจของคุณกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือสิ่งใหม่ๆในธุรกิจการงานจะมีคนมามอบโอกาสดีๆบางคนจะได้งานใหม่บางคนนะคะจะได้ธุรกิจใหม่บางคนจะได้เจอผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เหมาะสมนะคะและคู่ควรสำหรับคุณนั่นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะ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 แล้วนี่คืออะไรคะนี่คือธุรกิจใหม่ของคุณนับจากนี้คุณจะมีความมั่นคงทางด้านธุรกิจของคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะนี่คือนะคะ Prince of นะคะ Prince of เด็กถือไม้เท้าสิ่งที่คุณวางแผนไว้ประสบความสำเร็จแล้วค่ะนะคะกำลังจะผ่านโปรผ่านช่วงเวลาแห่งความเหน็ดเหนื่อยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณมีผู้ใหญ่สนับสนุนด้วยแหละค่ะนะคะฝนตกค่ะทุกคนคุณมีผู้ใหญ่สนับสนุนคอย support ด้วยแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถคุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตานะคะความเหน็ดเหนื่อยคุณไม่เคยท้อคุณเป็น คนที่มีความอดทนมีความมุ่งมั่นและเป็นคนที่มีความพยายามนะคะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าโชคชะตาจะเคยเล่นงานคุณหนักหนาขนาดไหนคุณก็ไม่เคยหวั่นนั่นเองนะคะนี่คือแหละนี่คือรางวัลสำหรับผู้ชนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันเทวดาเอ็นดูณช่วงเวลานี้รวยแล้วรวยอีกรวยยิ่งยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต่อค่ะ โอเค คุณกำลังนะคะ บางคนกำลังเดินออกไปหาเป้าหมายที่ตัวเองอยากจะได้นั่นเองนะคะ ยอมทิ้งเป้าหมายในตรงนี้เพื่อออกไปหาความสุข หาสิ่งที่ตัวเองปรารถนานะคะ ถามว่าตรงนี้มันดีไหม ตรงนี้ก็ดีค่ะ แต่คุณจะได้เจอนะคะ สิ่งที่มีค่าสิ่งที่ดีกว่านี้นั่นเองนะคะ คุณยอมทิ้งในสิ่งบางคนนะคะ เห็นพรสวรรค์ของตัวเองมีมากกว่านั้นนะคะ คุณมองเห็นพรสวรรค์ของคุณแล้วแหละ ว่าพรสวรรค์คุณมีมากกว่านี้ คุณเลยจำใจจะต้องออกจากตรงนี้ไปเพื่อไปหานะคะ สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งใหม่ๆที่มันใช่ และมันสามารถเติมเต็มให้กับตัวคุณมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ The Tower บางสิ่งบางอย่างกำลังจะจบลง อะไรที่มันไม่ใช่ คุณจะเหนี่ยวรั้งแค่ไหน เขาก็ไม่ใช่อยู่ดีนั่นเองนะคะ เมื่อมันจะจบ มันก็ต้องจบนะคะ ไม่ต้องรั้ง แล้วสิ่งใหม่ๆ มันจะเป็นสิ่งที่คู่ควรและเหมาะสมสำหรับคุณนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 อะไรที่มันไม่ใช่ มันก็คือไม่ใช่ อะไรที่ไม่ใช่ อะไรที่ใช่ มันจะคู่ควรและมันจะมาหาคุณ Tower แล้วไง Tower แล้วเกิดชีวิตใหม่ เกิดความสวยงามขึ้นมา ธุรกิจใหม่ๆนะคะ ความรักครั้งใหม่ หน้าตาใหม่ๆ อะไรที่มันเป็นของใหม่สำหรับคุณจบแล้วดี นะคะ คุณจะได้จบจากบางเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือเรื่องการงาน คุณจะได้ธุรกิจใหม่ คุณจับธุรกิจใหม่ คุณจะมีโชคนะคะ แล้วคุณท่องคาถาพาหุง เราเชื่อว่าคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์ หรือราศีกันย์ คุณมีของดีอยู่ในตัวมากกว่าที่แม่หมอบอกอีก นั่นเองค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอะไรคะ จบ The Tower ก็จริง แต่มันขึ้น The Star ขึ้นมาเลย หมายถึงว่าคุณมีธุรกิจใหม่ สิ่งใหม่ๆรองรับอยู่แล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ รวย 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 รวยแล้ว รวยอีก รวยแล้ว รวยอีก นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือเหรียญ เราบอกแล้วไงว่าคุณจบแล้ว แต่คุณรวยแล้วรวยอีกนะคะ รวย รวยไม่เผื่อใคร นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมีของดีอยู่ในตัว แล้วทำไมคุณจะต้องนะคะ จบแล้วไง จบแล้วลุกขึ้นใหม่นะคะ ปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นใหม่ แล้วความสวยงามจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะสวย คุณมีออร่า ความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับคุณราวปาฏิหาริย์อย่างไม่คาดฝันนั่นเองนะคะ โชคลาภก็จะมา ไม่ใช่โชคลาภมาแบบเล็กๆ โชคลาภมาแบบคุณคิดว่าคุณจะถูกรางวัลที่1 แต่คุณอาจจะถูกแจ็คพอตอย่างเงี้ยค่ะ ตลอด 58 วันนี้นั่นเองค่ะ เพราะตกลาภะนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ นี่คืออะไรคะ ราชินีถือเหรียญ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงเป็นนักธุรกิจ คุณเป็นแม่ที่ดี เป็นลูก เป็นแม่ที่ดี เป็นนักบริหารที่ดี เป็นเจ้านายที่ดีนะคะ โอกาสใหม่ๆทางด้าน คุณจะมีเงินเก็บเงินออม คุณจะเป็นมหาราณีแห่งคลังสมบัตินั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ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 รวยแล้วรวยอีกรวยรวยรวยนะคะ ไม่รวยตอนนี้จะรวยตอนไหนนี่คือ Knight of Pentacles นะคะ นับจากนี้ผลผลิตที่คุณสร้างไว้ 58 วันนี้ 2 เดือนนี้ หรือปี 68 นะคะ คุณจะมีแต่สิ่งที่เทวดาคอยมาหนุน คาถาเวทมนต์ บทสวดต่างๆ ที่คุณสวดอยู่นั่นแหละค่ะ จะนำพาให้คุณมีแต่เงินหลั่งไหลเข้ามา คุณลงทุนทำธุรกิจอะไรนะคะ คุณก็ประสบความสำเร็จ สิ่งที่มันไม่ใช่ของคุณ เขาจะเดินออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานหรือคนรักของคุณก็ตามแต่ นับจากนี้นะคะ สิ่งดีๆ การเงินจะเข้ามาเปย์คุณแบบไม่คาดฝัน รวยแล้วคุณก็รวยอีก คุณเห็นไหมคะ รวยแล้วรวยอีก รวยซ้ำรวยซ้อนนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ โชคจนรวยจนคนอื่นอิจฉา ว่าทำไมหยิบอันนี้ก็มีเงินได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนั่นเองค่ะ คุณเคยเห็นไหมคะ บางคนรวยแล้วรวยอีก รวยแล้วรวยอีกอย่างนี้ค่ะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เราบอกแล้วว่าอะไรที่มันใช่ของคุณมันจะมาในเวลาที่เหมาะสม เห็นไหมคะ คนที่ไม่ใช่ของคุณ เขาจะเดินออกไป แล้วคนที่ใช่จะกลับมาหาคุณ คุณจะเจอรักที่ดีนะคะ ใครที่เคยผิดหวังกับความรักมาเนิ่นนานแล้ว คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะ ภายในปี 68 นะคะ ถ้าคุณอยากเจอคู่ที่ใช่ ให้คุณไปไอโทษพระแม่รัศมีนะคะ ไอโทษพระแม่รัศมีเลยค่ะ เขียนเป็นปอเปเปอร์เลยนะคะ ว่าอยากได้กี่ข้อกี่ข้อ แล้วไปบอกท่านนะคะ ไปบอกท่านแล้วก็ระลึกถึงท่าน ระลึกถึงหน้าผู้หญิงคนนั้น ระลึกถึงหน้าผู้ชายคนนั้น ที่เป็นคู่ของเรานะคะ ถึงเราจะไม่เคยเห็นเขาก็ตามนะคะ คุณอยากให้เขาหน้าตาเป็นแบบไหน คุณยื่นรูป reference ไปเลยค่ะ อยากให้เหมือนโอป้า คุณก็เอาโอป้าคนนั้นแหละยื่นให้ว่าหน้าตาคล้ายๆแบบนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> นะคะ ถ้าคุณอยากให้ลูกคุณ อยากให้ครอบครัวคุณมีความสุข คุณก็เอารูปนะคะ เอารูปของครอบครัวของคุณช่วงเวลาแห่งความมีความสุขอะไปยื่นกับพระแม่ลักษมีนั่นเองนะคะ แล้วพระแม่ลักษมีจะช่วยให้ครอบครัวคุณกลับมามีความสุขอีกรอบหนึ่งนั่นเองสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกัน หรือคนเกิดราศีกัน congratulation กับคุณด้วยนะคะ ต่อค่ะนะคะ เย็นให้พอรอให้เป็นในเรื่องความรักบางสิ่งบางอย่าง มันก็ถึงระยะเวลานะคะ บางสิ่งบางอย่าง คุณก็ต้องควรรอนะคะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างในเรื่องความรักนะคะ รอให้บาดแผลหายสนิทก่อน แล้วค่อยลุกขึ้นมาเติมสวยเติมหล่อนั่นเองนะคะ บาดแผลจะมันหาย ถ้าจะหายเร็วก็ต้องมีคนใหม่ รักที่ดีคือรักใหม่ สามีที่ดีคือสามีใหม่ ภรรยาที่ดีคือ ถ้าคุณนะคะ ถ้าคุณมีรักที่สองนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณรักคนสองคนในเวลาเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ คุณจะต้องเลือกคนที่สอง เพราะนะคะใจของคุณอยู่กับคนที่สองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้าน นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรให้คุณ คุณไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณไปขอพระแม่ลักษมี คุณไปขอพระพิฆเนศ คุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะ ถ้าคุณอยากได้ความรักนะคะ แล้วความรักจะมาหาคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมอบหาให้คุณ ไอโทษพระแม่ลักษมี ถ้าคุณอยากมีความรัก ถ้าคุณโนสนความรักนะคะ ถ้าคุณโนสนความรัก ให้คุณ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ แล้วก็ท่องพระคาถามหงมหากาฬพาหงมหากาพย์นะคะ หรือคาถาอะไรก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดารัก เทวดาหลง คุณเป็นลูกรักดาวพระเกตุนั่นเองนะคะ รวยแล้วรวยอีก รวยแบบไม่คาดฝัน รวยกว่าเดิมนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณได้เจอคลิปนี้ เทวดาประจำตัวคุณ ไหว้เทวดาประจำตัว ไหว้เจ้าที่บ้าน ไหว้พ่อไหว้แม่ ถ้าใครมีพ่อมีแม่ อย่าลืม นั่นแหละคือเทวดาที่ดีที่สุดสำหรับคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ห้าไม้เท้านะคะ เรื่องการงาน นะคะ ในเมื่อคุณได้เจอเรื่องการงานบางทีอย่า ignore ไปเลยค่ะ no สน no care ไปเลยค่ะนะคะ ไม่ต้องไปสนใจเรื่องคนภายนอกปัจจัยภายนอกนะคะ เพราะว่าเรื่องการงานเราก็ต้องแก้ในเฉพาะวันที่ทำงานก็พอนะคะ ปล่อยวางได้นะคะ เพราะว่าเราบางเรื่องเราก็ไม่สามารถ เข้าใจคนอื่นได้ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ทุกคนปล่อยวางก่อนนะคะ ในช่วงเวลาอย่าทำตัวให้มีศัตรูมากเกินไปนั่นเองนะคะ เพราะศัตรูบางทีนะคะ เขาก็ไม่อยากเป็นศัตรูเราหรอกค่ะ แต่ด้วยความที่เรามีอีโก้หรืออะไรเงี้ยนะคะ ปล่อยวางนะคะ ให้สติอารมณ์อยู่กับตัวก่อน แล้วค่อยหันหน้ามาคุยกันก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ จงใช้นะคะ จงใช้สติมากกว่าอารมณ์นั่นเองนะคะ แล้วคุณจะชนะทุกอย่าง นี่คือคิงถือดาบ ให้คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ อยากทำอะไรก็อยากทำให้สำเร็จ ในเวลาที่เหมาะสม ในเวลาที่คุณตั้งไว้ แต่บางเรื่องมันก็ต้องใช้ระยะเวลา เวลาบางทีมันก็กำหนดไม่ได้นะคะ เรื่องบางเรื่องเราไม่สามารถกำหนดได้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเรารู้เลยว่าผู้ชายคุณเป็นคนตรงๆ คุณเป็นคนเที่ยงตรง พูดมาก พูดน้อยนะคะ แต่ทำงานจริงจัง เป็นคนจริงจังกับงานมากเกินไปนั่นเองนะคะ แต่บารมีของคุณมาถึงแล้วต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะนะคะ ความสุข นะคะ การงานนี่คืออะไรคะ นี่คือ10ไม้เท้า นับจากนี้งานของคุณจะหนักขึ้น เหนื่อยนะคะ เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่คุณต้องแบ่งงานให้ถูกนะคะ แบ่งงานให้ถูกกับคน ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจการงานอะไรนะคะ ต้องแบ่งให้ถูกกับคน และก็เป็นคนที่นะคะ เขาเรียกว่า อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ สิ่งที่เรายังไม่ได้เห็นกับตา สิ่งที่เรายังไม่ได้ลงมือทำ เพราะบางเรื่องเราก็ต้องลงมือทำก่อน เราค่อยไปตัดสินว่าใครถูกใครผิดนั่นเองนะคะ ทุกคนคะต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะ10ดาบนะคะ ปัญหาทุกสิ่งไม่จบได้ไงคะ เกิดขึ้น The Tower ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันได้จบแล้วค่ะ เรื่องการงานของคุณนะคะ เพราะการงานใหม่มันเกิดขึ้นแล้ว นั่นเองคุณอาจจะเจอปัญหาเรื่องงานมาหนักหนาสาหัส บางคนออกจากงานนะคะ ปัญหาเรื่องต่างๆที่คุณเจอมันจบแล้วค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยไว้ค่ะคุณจะเจอสิ่งที่ใช่สำหรับคุณ โอ้ไพ่ดีมากค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ใหม่นะคะ ทุกคนเราไม่ค่อยเอามาเปิดนะคะ นี่คือ1ดาบ 1ไม้เท้า 1เหรียญ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 บางสิ่งบางอย่างมันจบแล้วค่ะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอมาหนักหนา มันได้จบลงแล้ว ตั้งแต่แรกๆแล้ว บางคนเพิ่งจบลง ถ้าคุณจบแล้วคุณยังอาลัยอาวรณ์ คุณไม่ลุกขึ้นสู้ คุณจะไม่เห็นแสงตะวันแห่งวันใหม่ แต่นี่คือความสำเร็จคุณฝ่าฟันอุปสรรค นี่คือ10ไม้เท้าในเรื่องการงาน และ10ดาบปัญหาที่รุมเร้าชีวิตคุณ มันได้จบลงแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหาปัญหาอุปสรรคบ้านหรืออะไรก็ตาม มันหนักหนาจนมันจบแล้วค่ะ ตอนนี้ความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง คุณฝ่าฟันมานะคะ มันเริ่มแล้วค่ะ ความสำเร็จนับหนึ่งใหม่นะคะ โอกาสใหม่ๆ ไม่ใช่นับหนึ่งใหม่ค่ะนะคะ นับ 5 นับ 6 แล้วล่ะค่ะ แต่ความสำเร็จกว่าคุณที่จะสำเร็จมา คุณต้องปาดเหงื่อ ปาดน้ำตานะคะ เลือดไหลซิบๆเลยค่ะ กว่าคุณจะสำเร็จได้1ดาบขนาดนี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ความสำเร็จ ความสำเร็จ รวยแล้ว รวยอีก รวยแล้ว รวยอีก ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ปัญหาอุปสรรคของคุณมีเหลือล้น นี่คือความสำเร็จนะคะ ที่คุณจะได้รับ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ผู้ชายคุณจะเจอปัญหาหนักกว่าผู้หญิง เพราะคุณเป็นคนตรงๆ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่น คุณเป็นคนเที่ยงตรง แล้วเป็นคนที่ รักความยุติธรรม ใครทำผิดก็ว่าไปตามผิด ใครทำถูกก็ว่าไปตามถูก เป็นคนตรงเกินไปนั่นเองนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่ยอมหักแต่ไม่ยอมงอนั่นเองนะคะ ทุกคนนับจากนี้การที่คุณได้เจอเรื่องแตกหักบางสิ่งบางอย่าง มันทำให้คุณได้คิดได้ แล้วนับจากนี้ นะคะ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนเราใช้พลังเยอะมากเลย <laughs> จนหอบเลยทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราอัดคลิปนี้เราก็จะไปพักก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือราชาถือเหรียญนั่นเองนะคะ ราชาผู้มั่งคั่ง ราชาผู้ร่ำรวยนะคะ และราชินีถือเหรียญ คุณประสบความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง วิบากกรรมที่คุณเจอมาครั้งนี้ มันได้จบลงแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ ปัญหาที่รุมเร้า ทุกสิ่งทุกอย่างที่รุมเร้าในชีวิตคุณ มันได้จบลงแล้ว ชีวิตใหม่ของคุณกำลังเกิดขึ้น นี่คือราชาและราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะ ปัญหาอุปสรรค เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยเหลือคุณนั่นเอง สิ่งใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆนะคะ ความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ราชาและราชินีถือเหรียญ ปัญหาที่คุณนอนไม่หลับ ปัญหาที่มันแก้ไม่ได้สักที นับจากนี้คุณรู้ทางออกแล้ว ก็คือไหว้พระในบ้านแล้วก็สวดพาหุงมหากาฬ เราเชื่อว่าคนเกิดลัคนาราศีกันย์นะคะ คุณมีคาถาเวทมนต์บทสวดมนต์ที่เจ๋งกว่าแม่หมออีก ที่แม่หมอให้อีก และความสุขของคุณรวยแล้วรวยอีก เป็นมหาเศรษฐียิ่งกว่ามหาเศรษฐีอีกค่ะ นี่คืออะไรคะคลังมหาสมบัติอยู่กับคนชาวลัคนาราศีกันย์เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าคุณถูกโชค คุณมีโชค คุณก็จะมีโชคลาภนะคะ ตลอดนะคะ ตลอด 58 วันนี้ หรือ 2 เดือนนี้นั่นเองนะคะ พยายามกอบโกยให้ได้เยอะที่สุด แล้วถ้ามันเจออุปสรรคปัญหา แล้วบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป และมันจะผ่านไป พูดแค่นี้ เพราะโอกาสของคุณนี่คือเมื่อคุณผ่านอุปสรรคครั้งนี้ได้ ชีวิตใหม่ การเงิน การงานจะเข้ามาหาคุณ เพราะคุณมีธุรกิจใหม่สำรองไว้แล้วนั่นเองนะคะ บางคนธุรกิจใหม่กำลังไปได้สวย และกำลังจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาเป็นคลังมหาสมบัติสำหรับคุณนั่นเอง วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ